สวัสดีค่ะ Good morning ทุกคน วันนี้มาทำงานเด้อจ้าวันอังคารมาเฮ็ดงานมายืมรถนายฝรั่งมาเด้อจ้า เพราะว่ารถเจ้าของต้องไปเอาไปเปลี่ยนเบรก ไปเฮ็ดเบรกแล้วก็ไอไปติดกล้องเด้อจ้า เพราะว่าอันเข้าขูดรถสองเทื่อแล้วแล้วมันจับบ่ได้จักเทื่อก็เลยซื้อกล้องเด้อจ้า ซื้อกล้องไอ้อันมาใส่มาติด ก็เลยให้ช่างเพิ่นติดให้ เพิ่นก็เลยบอกว่าซั่นเอารถฉันไปเดี๋ยวฉันไอ้อันเอารถเธอไปแล้วอันอ่าไปเฮ็ดเบรกนำแล้วก็อันไปติดกล้องนำว่าซั่นมันต้องเจาะอันติดกล้องข้างหลังว่าซั่นอันแกบอกว่าฉันบ่เฮ็ดเดี๋ยวมันสิ damage เดี๋ยวมันสิอัมอัมอัมเสีย เดี๋ยวมันสิไปไอเจาะหั้นเจาะนี่ของรถแล้วมันสิเสียไปว่าซั่นอันฉันบ่เฮ็ดว่าซั่นไปให้ช่างเขาเฮ็ดให้ว่าซั่นก็เลยอันยืมรถเรามาเด้อจ้ามื้อนี้ อืม อันรถ บี เอ็ม อยู่ข้างหน้าสีนั่น ก็จะสุมาซนกันเฮาเนาะจะสุมาขูดกันเด้อว่ามันเป็นรถข่อยมื้อนี้นะจอดห่างๆจอดออกมาเลยเด้อันมันก็บ่มีไผจอด แต่พอสายๆแล้วจักรถไอ้คนมาเยี่ยมคนป่วยแหน่จักรถพนักงานแหน่ก็เลยแบบว่ามันบ่เลยไอ้กล้องสองกล้องก็บ่เฮ็ดงานเด้อจ้า อันแถวๆนี้เฮ็ดแต่ทางเข้าเห็นแต่ทางเข้าเด้อจ้า ก็เลยหาไอ้อันคนไอ้อันรับผิดชอบบ่ได้เด้อจ้า ไปไปเฮ็ดงานกันเด้อจ้า ยืมรถเพิ่นมาครับ <laughs> มือสองมือ ไปแล้วไปทำงานกันจ้า